ดาวุด หรือเดวิด นบีคนหนึ่งซึ่งถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองชาวอิสรออีลและได้รับคัมภีร์ซะบูรจากอัลลอฮ์ จากคัมภีร์อัลกุรอานทำให้เราได้ทราบว่านบีดาวุดเกิดในเชื้อสายวงศ์วานของอิสรออีล และมีความกล้าหาญมาตั้งแต่ยังเด็ก ครั้งหนึ่งยาลูตซึ่งเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากพวกอาดและซะมูดได้ยกทัพมารุกรานบ้านเมืองของท่าน ซึ่งในขณะนั้นมีกษัตริย์ตอลูตเป็นผู้ปกครองอยู่ เนื่องจากยาลูตเป็นคนร่างใหญ่มาก ชาวอิสรออีลจึงพากันหวาดกลัวและไม่กล้าออกมาต่อสู้ตามคำท้า แต่ดาวุดซึ่งในขณะนั้นยังเป็นเด็กหนุ่มได้ขออาสาออกไปสู้กับยาลูตและสามารถฆ่ายาลูตได้ด้วยการใช้เชือกขว้างหินเป็นอาวุธ ดังนั้นผู้คนชาวอิสรออีลจึงเกิดมีขวัญกำลังใจและเข้าต่อสู้กับกองทัพของยาลูตจนได้รับชัยชนะ หลังจากนั้นตอลูตก็ได้ยกลูกสาวให้แต่งงานกับดาวุด และเมื่อตอลูตสิ้นชีวิตลง ดาวุดก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองชาวอิสรออีลต่อมา และอัลลอฮ์ได้ประทานสติปัญญาและความรู้ในการตัดสินให้แก่ท่านเพื่อใช้ในการปกครอง นบีดาวุดไม่เพียงแต่จะได้รับวาฮีเหมือนนบีคนก่อนๆเท่านั้น แต่พระองค์ยังได้ประทานคัมภีร์ซะบูรให้แก่ท่านด้วย คัมภีร์เล่มนี้ประกอบไปด้วยสิ่งที่เรียกกันว่าบทเพลงสรรเสริญพระเจ้า ซึ่งนบีดาวุดใช้เป็นบทอ่านสรรเสริญอัลลอฮ์ในการแสดงความเคารพสักการะพระองค์ ในคัมภีร์อัลกุรอาน เราได้ทราบว่าเมื่ออัลลอฮ์ได้ประทานสติปัญญาให้แก่นบีดาวุดแล้ว พระองค์ก็ทรงเฝ้าดูการตัดสินของนบีดาวุด ในกรณีที่ฝูงแกะของคนผู้หนึ่งเข้าไปกินต้นไม้ใบหญ้าในที่ดินของอีกคนหนึ่ง จนได้รับความเสียหายหมด เจ้าของที่ดินจึงได้มาร้องเรียนและให้ท่านตัดสิน นบีดาวุดได้ตัดสินใจให้เจ้าของแกะมอบแกะที่เข้าไปกินต้นไม้ใบหญ้าให้แก่เจ้าของที่ดินที่ได้รับความเสียหายไป แต่สุไลมานลูกของนบีดาวุดได้ให้คำแนะนำว่าถึงพืชผลจะเสียหายแต่ที่ดินยังคงอยู่ ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะตัดสินด้วยการให้เจ้าของที่ดินผู้เสียหายยึดแกะเอาไว้เลย แต่ควรที่จะให้เจ้าของที่ดินยึดแกะไว้ใช้ทำประโยชน์แทน จนพืชผลและต้นไม้ใบหญ้าเติบโตขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้คืนแกะแก่เจ้าของเดิมไป นบีดาวุดเห็นด้วยและได้ตัดสินใจไปตามที่สุไลมานแนะนำ อีกกรณีหนึ่ง ซึ่งคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวถึงเรื่องของนบีดาวุด ก็คือเรื่องของชายสองคนที่ลอบเข้าไปในห้องส่วนตัวของท่าน ตามประวัติศาสตร์กล่าวว่านบีดาวุดจัดวันทำงานของท่านไว้ดังนี้คือ วันหนึ่งสำหรับการตัดสินคดีความที่มีผู้มาร้องเรียน อีกวันหนึ่งสำหรับครอบครัว และอีกวันหนึ่งสำหรับการเฝ้าสรรเสริญอัลลอฮ์ ซึ่งในวันนี้ท่านไม่ยอมให้ใครเข้ามารบกวนท่านเลย แต่อยู่มาวันหนึ่ง ปรากฏว่าได้มีชายสองคนลักลอบปีนกำแพงเข้ามาหาท่าน ในห้องส่วนตัวโดยที่ไม่มีใครรู้ เพื่อขอให้ท่านตัดสินข้อพิพาท เรื่องที่คู่กรณีทั้งสองนำมาให้ตัดสินก็คือ หนึ่งในสองคนนั้นร้องเรียนว่าเขามีแกะอยู่หนึ่งตัว และกำลังถูกอีกคนหนึ่งบีบบังคับให้เอาแกะไป ทั้งๆที่คนผู้นั้นมีแกะอยู่ถึง เก้าสิบเก้า ตัวแล้ว นบีดาวุดจึงได้ตัดสินความไป และหลังจากการตัดสิน นบีดาวุดเกิดสำนึกขึ้นมาได้ว่า อัลลอฮ์ทรงใช้กรณีดังกล่าวเป็นเครื่องเตือนให้ท่านสำนึกผิดในเรื่องบางอย่าง ท่านก็ขออภัยต่ออัลลอฮ์พร้อมกับกราบคารวะต่ออัลลอฮ์ทันที คุณสมบัติเช่นนี้เองที่ทำให้ท่านเป็นผู้ใกล้ชิดอัลลอฮ์และพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งให้ท่านเป็นคอลีฟะห์ ผู้ปกครองในแผ่นดิน ส่วนเรื่องที่ท่านทำอะไรไว้และเกิดสำนึกผิดนั้น กุรอานไม่ได้กล่าวรายละเอียดไว้และนักวิชาการก็มีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องนี้ นอกจากนั้นแล้วท่านยังเป็นนบีที่อัลลอฮ์ได้สอนให้รู้จักการนำเอาเหล็กมาใช้ทำประโยชน์ เช่น เสื้อเกราะ ภาชนะ หม้อหุงต้ม และอื่นๆอีกด้วย